สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ 723 ค่ะ 723 รหัสจะอยู่ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือค่ะ ถ้าจะไลน์มาสั่งแอดไลน์ ID อันนี้เท่านั้นแอดเบอร์ไม่ได้นะคะ มีตัวแอดนำหน้าค่ะ และก็ VIPA วิภาเป็นตัวพิมพ์เล็กภาษาอังกฤษอันนี้เท่านั้นนะคะ หรือถ้าไม่สะดวกไลน์คุณแม่โทรมาสั่งก็ได้นะคะ ใส่เบอร์มือถือไว้ให้แล้ว ด้านบนขวามือนี้ 2 เบอร์ค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นลินินแต่งลูกไม้นะคะ ซึ่งเป็นงานคอปกบัวมีให้ทั้งหมด 4 สีค่ะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีครีมนะคะ ตัวนี้เป็นครีมแบบเป็นครีมไม่ใช่ออกครีมไข่นะคะ ไม่ใช่ครีมทองด้วยเป็นครีมแบบครีมสว่างสว่างเป็นครีมขาวเลยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ขาวนะคะ มันจะมีความแบบนวลๆเป็นครีมเนี่ยต้องเทียบกับสีเบจให้ดูนะคะ แล้วก็สีชมพูแล้วก็สีฟ้า2สี2สีนะคะ ซึ่งแต่ละสีลายปักไม่ซ้ำกันเลย แต่ว่ามันเป็นปกมันเป็นแบบเดียวกันนั่นก็คืองานคอปกบัวนะคะ คอปกบัวซ้อน2ชั้นผ่าติดกระดุมหน้าแต่งลูกไม้นะคะ เดี๋ยวจะใส่แล้วก็จะเปลี่ยนให้ดูทุกสีค่ะคุณแม่คะอันนี้เดี๋ยวขอชี้แจงรายละเอียดน้องคร่าวๆก่อนเนาะตัวนี้นะคะเป็นงานมีไซส์นะคะ เป็นงานมีไซส์และก็ทั้ง4สีนี้นะคะ ทั้ง4สีนี้มีครบไซส์ค่ะ มีรอบอกเสื้อ 38 40 42 44 และ 46 นะคะ มี 38 40 42 44 และ 46 นะคะ แนะนำไซส์อย่างนี้นะคะ อกจริงเท่าไหร่บวก 2 นิ้วเป็นไซส์เสื้อจะใส่พอดีจะใส่สวยเลย แต่ว่าจะเข้ารูปพอดีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเป็นคนที่มีหน้าท้องหน่อยนึง หรือว่าชอบใส่สบายแนะนำบวก 4 นิ้วไปเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอกจริง 38 ใส่พอดีคือ 40 แต่ถ้าชอบใส่สบายหรือว่ามีหน้าท้องหรือว่ามีช่วงแบบช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงรักแร้เรานะคะ มีเนื้อตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแนะนำบวก 4 นิ้วไปเลยค่ะ เอาใหญ่ไว้ก่อนดีกว่านะคะ จริงๆแล้วหนูอะค่ะ อกจริง 33 นะคะ ตอนนี้ส้มใส่ ถ้าส้มใส่จริงๆต้อง 36 มันจะกำลังสวย แต่ตอนนี้หนูใส่ 38 อยู่นะคะ แต่ก็เดี๋ยวหนูจะไปใส่ 42 ให้ดู รับรองว่าใส่ได้ คือถ้าจะพูดตรงๆ คือคุณแม่เอาใหญ่ไว้ก่อนดีกว่านะคะ และต้องรู้อกจริงตัวเองนะ ว่าอกจริงตัวเองเท่าไหร่นะคะ จะได้เลือกไซส์เสื้อได้อย่างถูกต้องและใส่ได้สวยงามค่ะ ก็ทุกไซส์นะคะ ทุกไซส์ทุกสีนะคะ ในแบบนี้ราคา 1,050 บาทค่ะ 1,050 บาท คุ้มมากคุณแม่ 1 ใบเทากับ1ใบฟ้า <laughs> ใบฟ้าคุณแม่ค่ะ ได้งานลินินนะคะ ได้งานลินินแท้ 100% นะคะ แล้วก็ได้งานปักสวยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งงานปักของเรานะคะ มีความคมชัดนะคะ เล่นสีไร้สีมาอย่างสวยงาม ผ้าลูกไม้นะคะที่ใช้นะคะ ผ้าลูกไม้ที่ใช้ก็เป็นผ้าลูกไม้โพลีเอสเตอร์ดอกเล็กผ้าไทยคุณแม่คะผ้าไทยไม่ใช่ผ้าจีนเนาะอ่ะสวยงามมากเดี๋ยวเราไปดูแบบละเอียดละเอียดเริ่มจากสีแรกก่อนนะคะ เดี๋ยวส้มใส่ชื่อสีไว้ให้ด้วยนะคะ บางท่านอาจจะแบบสับสนนิดนึงระหว่างสีเบจและสีครีมนะคะ อย่าเทียบสีให้ดูนี่ค่ะสีครีมเห็นไหมคะน้องจะมีความแบบสว่างกว่านะคะน้องจะมีความแบบออกใกล้ขาวมากกว่าแต่ว่ามันไม่ใช่ขาวนะตัวนี้จะเป็นสีครีมค่ะน้องจะเป็นสีครีมนะคะสีครีมอันนี้เป็นเฉดสีใหม่ซึ่งส้มว่ามันมีความหวานแล้วก็สวยด้วยนะคะตัวนี้ไม่ปกติเราจะมาเป็นครีมทองนะคะมันจะมีแบบว่าออกติดเหลืองกว่านี้นิดนึงหรือว่าครีมส้มเนาะแต่ตัวนี้ค่ะเป็นครีมออกขาวนะแล้วก็ตัวที่ส้มใส่อยู่ตัวนี้จะเป็นสีเบจนะคะสีเบจหรือสีลินินธรรมชาติหรือสีผ้าปกติที่ไม่ได้ย้อมอะค่ะหลายคนโทรมาถามว่าสีเบจประมาณไหนอะก็ประมาณนี้ไม่ใช่อมเขียวนะคะคุณแม่เทียบให้ดูกับสีครีมไปแล้วนะคะสีที่ส้มใส่อยู่ตอนนี้สีแรกที่ใส่เปิดคลิปตัวนี้จะเป็นสีเบจค่ะสีเบจหรือสีผ้าลินินธรรมชาตินะคะที่ไม่ได้ย้อมสีจะเป็นสีเบจนะคะเป็นสีหรือที่ใครเรียกว่าลินินเชโกสีเชโกอ่ะก็คือสีนี้เลยนะคะทีนี้รูปแบบค่ะรูปแบบจะเหมือนกันทั้ง4สีนะคะนั่นก็คือน้องจะเป็นงานคอปกบัวนะคะปกบัวซ้อน2ชั้นแบบนี้ปกบัวซ้อน2ชั้นนะคะตัวนี้นะคะแล้วก็งานผ่าติดกระดุมด้านหน้านะคะผ่าติดกระดุมด้านหน้าแขนกระบอกนะคะความยาวแขนอยู่ที่3ส่วนหรือคุมข้อศอกนะคะด้านข้างข้อศอกคือผ่าข้างให้ด้วยนะคะและก็งานด้านปลายแขนตัวนี้จะเป็นผ้าลินินนะคะส่วนแขนทั้งแขนนะคะกับตรงช่วงบ่าหน้าตัวนี้จะเป็นงานผ้าลูกไม้โพลีเอสเตอร์ดอกเล็กนะคะอย่างที่แจ้งไปว่าจะใช้งานผ้าไทยลูกไม้ไทยนะคะเพราะฉะนั้นการันตีเนื้อได้เลยว่าเขามีความคมชัดของลายนะคะคมชัดของลายนะคะทอมาแน่นนะคะไม่แบบทอมาแบบรุ่ยๆสวยๆไม่นะแล้วก็ผิวสัมผัสค่ะไม่สากไม่หยาบผิวนะคะแล้วก็อันนี้คืองานด้านหลังค่ะ ก็จะได้เป็นลินินทั้งหลังเลยแบบนี้นะคะอันนี้คือส่วนของงานด้านหลังเนาะแล้วก็ด้านข้างค่ะด้านข้างคือผ่าสะโพกให้ทั้งสองฝั่งแบบนี้ด้วยนะคะทรงรูปทรงของทรงตัวนี้ค่ะมันจะมีทรงแบบว่าคอดช้อนเอวเล็กน้อยแล้วก็บานออกนะคะโดยสะโพกค่ะจะใหญ่กว่าอก2นิ้วนะคะสะโพกใหญ่กว่าอก2นิ้วเช่นเสื้อ38สะโพกจะเป็น40แต่ตรงช่วงเอวจะช้อนเล็กน้อยค่ะเพื่อเพิ่มความหวานให้กับตัวเสื้อนะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะสำหรับสีเบจลายปักจะเป็นลายพาดขวางตัวเสื้อแบบนี้แต่ละสีเขาจะลายไม่เหมือนกันสีฟ้าก็จะได้เป็นลายนี้สีครีมก็จะได้เป็นลายนี้แต่ละสีจะได้ไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะอันนี้สีแรกสีเบจนะคะถ้าถูกใจตัวที่ใส่อยู่สั่งสีเบจนะคะตัวนี้ค่ะสีเบจจะได้ลายปักในส่วนของตรง ปกเสื้อนะคะแบบเป็นงานปักดอกรอยนะคะก็จะเป็นน้องผีเสื้อนะคะซึ่งปักดอกรอยนี่บนปกเสื้อแบบนี้นะคะคุณแม่คะสวยมันมีความหวานแล้วก็คือเวลาเราเห็นกันเนาะเราจะมองหน้ากันก่อนนะคะก็จะเห็นน้องงานปักดอกรอยในส่วนของตรงช่วงปกเสื้อสวยๆหวานๆแบบนี้ทั้งสองข้างตัวนี้นะคะแล้วก็ งานผ่าแต่กระดุมหน้าสำหรับสีเบจเราใช้กระดุมเป็นกระดุมไม้แบบนี้นะคะสีไม้ค่ะลายปักของสีเบจตัวนี้เก๋ไก่น้องจะเป็นลายปักแบบพาดสองฝั่งแบบนี้นะคะซึ่งตัวนี้ค่ะก็จะเป็นลายนกนะคะเกาะบนกิ่งไม้นะคะมีงานปักดอกรอยให้ด้วยตรงนี้นะคะตรงตัวเสื้อเท่ากับว่าตัวนี้ได้งานปักดอกรอย3จุดนะคะตรง ปกเสื้อได้2จุดแล้วก็ตรงนี้อีก1จุดเนาะลายปักก็จะได้เป็นลายนี้อันนี้คือด้านข้างขวามือนะเป็นน้องนกนะคะเกาะอยู่บนกิ่งไม้นะคะพาดตัวเสื้อมานะคะแล้วก็อุ๊ยได้งานปักดอกรอยตรงนี้อีกจุดนึงค่ะคุณแม่ค่ะได้งานปักผีเสื้อดอกรอย4จุดนะคะแล้วก็นี่พาดไปด้านบนซ้ายมือแบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะถ้าถูกใจตัวนี้สั่งสีเบจค่ะคุ้มมากแค่ 1,050 บาทคุณแม่เตรียมงานไว้ใส่สงกรานต์ได้เลยนะคะซึ่งวันนี้ค่ะใส่แมทกับกางเกงพลีทมาซึ่งเป็นกางเกงรุ่นแรกของร้านนะคะกางเกงพีทต้องใส่กางเกงพีทสีน้ำตาลอ่อนอยู่นะคะกางเกงพีทสีน้ำตาลอ่อนค่ะแมทกับเสื้อสีเบจเสื้อพวกนี้ค่ะไม่จำเป็นต้องใส่ออกงานกับผ้านุ่งผ้าถุงกระโปรงอย่างเดียวสามารถใส่กับกางเกงก็ได้นะคะแม้กระทั่งแมทกับกางเกงพีทยังเข้าเลยนะคะ ถูกใจเตรียมซื้อเก็บเป็นของฝากก็ได้นะคะสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงเดือนหน้าคุณแม่ค่ะหรือซื้อเตรียมไว้ใส่ทำบุญนะคะหรือว่าใส่ใดๆคุณแม่ตัวนี้อเนกประสงค์มากใส่ทำงานได้ใส่ออกงานได้นะคะและก็ตัวนี้นะคะจะเป็นสีเบจค่ะ 1,050 บาทได้ลินินแท้ทั้งตัวทั้งหน้าและหลังนะคะได้งานลูกไม้ได้งานปักสวยๆแบบนี้เลยค่ะอันนี้มีครบไซส์นะคะรอบนี้มาให้ครบไซส์38 40 42 44และ46ค่ะถ้าถูกใจตัวนี้สั่งสีเบจนะคะ723นะคะและสีที่2นี้นะคะจะเป็นสีครีมนะคะเป็นสีครีมสว่างตัวนี้นะคะจะต่างจากครีมทองนะคะหรือว่าครีมอมส้มตัวนี้คุณแม่จะเห็นได้จากว่ามันมีความสว่างจนเกือบจะขาวเลยแต่ว่าของจริงมันไม่ใช่ขาวเพราะฉะนั้นมันจะมีความนัวความละมุนมากถ้าสีขาวนะคะเวลาใส่กับอะไรมันก็อาจจะตัดกันโชะเกินไปมันตัดกันเกินไปอะค่ะสีมัน ตัดกันคอนทราสต์กันเกินไปแต่ว่าอันนี้ค่ะมันจะมีความเป็นครีมนะคะมีความละมุนกว่านะคะอย่างที่เห็นเลยแต่ก็จะมีครีมเป็นครีมสว่างๆอะค่ะครีมขาวๆนิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้แบบเดียวกันเลยกับตัวเมื่อกี้นั่นก็คือน้องจะเป็นงานคอปกบัวนะคะคอปกบัวซ้อนนะคะซ้อน2ชั้นนะคะปกบัวชั้นเดียวว่าหวานแล้วรุ่นนี้ให้ไปเลย2ชั้นค่ะตัวนี้ซ้อนกันแบบสวยๆหวานๆเลยนะคะแล้วก็มีงานผีเสื้อปักดอกร้อยให้นะคะตัวนี้ก็ได้ผีเสื้อดอกร้อย4ตัวเหมือนกันนะคะซึ่งตัวนี้ปีกเขาจะปักอยู่บนพระแก้วนะคะก็คือจะเป็นงานปักดอกร้อยที่รอยจริงๆนะคะเพราะว่านี่จับออกมาได้เลยนะคะแล้วด้านในก็จะเป็นปีกอีกอันนึงนะคะกับพือปีกได้เลยแบบนี้นะคะอ่ะสองข้างนะคะตรงนี้ที่ปกนะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะสำหรับสีครีมนะคะสีครีมนะคะจะได้ลายปักเป็นลายดอกกุหลาบตามนี้อันนี้หวานมากด้วยความที่พื้นเสื้อเขาจะเป็นสีครีมเนาะแล้วก็คือจะเป็นดอกกุหลาบสีชมพูคุณแม่คะ น้องจะมีดอกมีกิ่งมีก้านมีใบแล้วก็มีผีเสื้อมาดอมดมแบบนี้นะคะอันนี้ค่ะอันนี้ด้านขวามือเนาะด้านขวามือนะคะจะได้เป็นลายปักกุหลาบแบบนี้นะคะอันนี้ด้านซ้ายมือนะคะซึ่งลายปักนะคะกุหลาบทั้งสองต้นทั้งสองฝั่งอ่ะจะมีความแบบว่าสูงต่ำไม่เท่ากันด้วยเพื่อความมีมิตินะคะบางทีอะไรที่แบบมันแบบปักเหมือนกันเป๊ะสองฝั่งอ่ะมันก็จะดูแบบสมมาตรเกินไปมันดูแบบจริงจังเกินไปอันนี้ก็จะมีความอ่อนหวานขึ้นนะคะและก็ดูเป็นงานศิลป์ยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวที่ส้มใส่อยู่ตัวนี้ใส่42ก็เลยอาจจะมองว่ามันใหญ่เนาะใส่มาเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่าเนี่ยจริงๆอ่ะหนูเมื่อกี้หนูใส่38ก็ว่าแบบพอดีพอดีเนาะอันนี้ใส่42ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบางคนค่ะที่มีความแบบมีหน้าท้องเยอะไม่มีสะโพกใหญ่อะไรอย่างเงี้ยบางทีอกเราอาจจะแบบรวมนิดนึงแต่ก็ต้องเอาตัวที่เราใส่ได้อะค่ะก็คือเอาตรงที่สะโพกใส่ได้หน้าท้องใส่ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านไหนมีหน้าท้องอย่าลืมแจ้งนะคะแอดมินจะได้แนะนำไซส์ได้ถูกต้องเนาะก็อย่าลืมแจ้งไซส์ของตัวเองแจ้งหน้าท้องตัวเองนะถ้ามีนะท่านไหนมีแบบเนื้อตรงนี้นะคะก็อย่าลืมบอกนะคะก็แนะนำไซส์อย่างนั้นนะคะก็คือแนะนำเป็นกลางๆไว้ก่อนว่าอกจริงเท่าไหร่บวก2นิ้วเป็นไซส์เสื้อจะใส่แบบพอดีเลยนะคะพอดีเลยแต่หลายคนชอบใส่สบายหลายคนมีหน้าท้องหลายคนมีสะโพกเพราะฉะนั้นอย่าลืมเผื่อนะคะเผื่อ4นิ้วจะใส่ สบายๆค่ะอ่ะตัวนี้นะคะใส่ match กับกางเกงสีน้ำตาลอ่อนก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะด้านหน้าเนาะอ่ะก็จะเป็นทรงนี้นะคะสำหรับลูกไม้จะได้เป็นลายเดียวกันกับสีเมื่อกี้นะคะได้ลูกไม้เป็นในส่วนของตรงบ่าหน้านะคะไม่ใช่บ่าหน้าหน้าอกนะคะหน้าอกนะคะหน้าอกทั้งด้านทั้งบนเลยนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็ตรงช่วงแขนนะคะแบบนี้เลยได้เป็นลายนี้นะคะด้านหลังก็เหมือนกันนะคะก็จะเป็นผ้าลินินทั้งชิ้นทั้งหลังแบบนี้นะคะ อันนี้คืองานด้านหน้านะคะลายนี้บอกเลยว่าสวยหวานเหมาะกับเขามากๆก็คือแต่ละสีมันจะมีลายต่างกันอย่างสีเมื่อกี้สีเบจอะค่ะมันจะมีความแบบว่ามีความเก๋นิดนึงเพราะฉะนั้นลายเขาก็จะเป็นลายแบบนกพาดอยู่บนกิ่งไม้พาดตัวอันนั้นก็จะได้ความเก๋ไก๋ความคลาสสิกของสีเนาะสำหรับสีนี้สีครีมนะคะก็จะมีความหวานเนาะอยากได้ความสะอาดตาความหวานด้วยก็เลยได้เป็นลายปักดอกกุหลาบนะคะสีชมพูบนผ้าสีครีมแบบนี้ อันนี้นะคะอันนี้ก็มีให้ครบไซส์เลยเลือกไซส์ได้เลยนะ38 40 42 44 และ46ค่ะราคาเท่ากัน 1,050 บาทเดี๋ยวส้มไปเปลี่ยนอีก2สีให้เลือกค่ะ รหัส 723 ค่ะและสีนี้จะเป็นสีชมพูนะคะเป็นสีชมพูค่ะชมพูแล้วก็ได้ลายปักแบบรูปแบบก่อนเนาะรูปแบบค่ะเป็นรูปแบบเดียวกันเลยนะก็คือน้องคอปกบัวซ้อน2ชั้นนะคะแล้วก็ได้งานปักเป็นผีเสื้อดอกกรอยนะคะอยู่ที่ปกด้านบนนะคะตัวนี้ทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะคะได้งานปักดอกกรอยเนี่ยเป็นผีเสื้อ4ตัวเหมือนกันเลยนะคะแต่ว่าเขาจะอยู่ตรงไหนของแต่ละสีนั่นแหละส่วนตัวนี้ค่ะก็จะได้ตรงปกนะคะ2อันนะคะแล้วก็ได้ตรงตัวเสื้อ2ฝั่งเนี้ยอย่างละอันนะคะ สีชมพูค่ะก็จะได้เป็นงานลูกไม้เนี่ยจะได้เป็นลายเดียวกันนะโพลีเอสเตอร์ดอกเล็กลายนี้นะคะลายนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้ค่ะแต่ว่าลายปักของสีชมพูเขาจะได้เป็นลายนี้นะคะเป็นลายน้องช่อดอกไม้ค่ะตัวนี้นะคะซึ่งจะต่างกับลายที่ผ่านๆมาเนาะอันสีครีมเนี่ยเป็นดอกไม้เหมือนกันแต่ว่าเป็นต้นเป็นกุหลาบนะแต่ว่าตัวนี้คล้ายๆกับเป็นช่อค่ะนี่เดี๋ยวส้มยืนข้างให้ดูนะคะอันนี้ด้านล่างขวามือเนาะก็จะได้เป็นลายปักลายนี้นะคะบอกเลยว่าช่อดอกไม้อันนี้เนี่ยค่ะมันมีความแบบจับช่อเนาะแล้วก็หวานเหมาะกับสีเขามากๆเลยนะคะส่วนด้านบนซ้ายมือนะคะตรงหน้าอกซ้ายมือก็ได้ช่อเหมือนกันนะคะได้ช่อตรงนี้ในส่วนของตรงนี้นะคะอันนี้จะเป็นงานสีชมพูค่ะคุณแม่คะตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่ารอบนี้มาเป็นปกบัวซ้อน2ชั้น4สีอะสีหวานแล้วก็ลายปักหวานมากเลยนะคะเตรียมงานสงกรานต์ได้เลยนะใส่พวกนี้นะคะและราคาแค่ 1,050 บาทค่ะมีมาจัดให้เลยครบไซส์นะคะ38 40 42 44และ46คุณแม่เอาไป match ผ้าถุงเนาะเอาไปใส่ทำบุญค่ะเอาไปใส่เที่ยวกันเนาะเอาไปใส่แบบไทยๆในช่วงสงกรานต์นะคะหรือว่าลูกหลานท่านไหนอยากจะซื้อฝากคุณแม่คุณป้าคุณย่าคุณยายที่บ้านเหมาะเลยและราคาแค่ 1,050 บาทเหมือนซื้อมาตัวละ 1,500 1,600 เลยค่ะเพราะว่าได้เป็นงานลินินแท้ได้เป็นงานลูกไม้ได้เป็นงานปักขนาดนี้เหมือนตัวละพันกลางๆเลยแต่ว่าส้มขายแค่ 1,050 บาทนะคะคุ้มมากแล้วก็จัดส่งฟรีให้ด้วยนะคะมีบริการเก็บปลายทางค่ะชิ้นแรก50 บาทชิ้นต่อไป10 บาทในการจัดส่งครั้งเดียวกันนะคะถ้าถูกใจตัวที่ใส่อยู่ตัวนี้จะเป็นสีชมพูค่ะสีชมพูนะคะเดี๋ยวยืนให้ดูสีอีกรอบหนึ่งนะคะหันหลังให้ดูสีชัดๆด้วยอันนี้คืองานด้านหลังเนาะด้านข้างตรงบริเวณสะโพกคือผ่าให้ด้วยนะคะก็ตัวนี้ค่ะสีชมพูนะคะถ้าซื้อเป็นของฝากเนี่ยรบกวนขอขนาดอกจริงเป็นนิ้วไม่ต้องเผื่อแล้วก็ขนาดหน้าท้องหรือว่าสะโพกเป็นนิ้วแบบไม่ต้องเผื่อนะคะเดี๋ยวแอดมินช่วยแนะนำไซส์ให้ได้ค่ะมีครบไซส์เลย38 40 42 44และ46ราคาเท่ากันทุกไซส์ทุกสีทุกแบบ 1,050 บาทค่ะสีชมพูนะคะ รหัส 723 ค่ะ รหัส 723 นะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นงานสีฟ้าค่ะ สีฟ้าไม่ใช่สีครามเนาะส่วนสีครามที่มันเข้มกว่านี้จะมีอีกเฉดหนึ่งอีกสีหนึ่งนะคะผ้าตัวนั้นมีเหมือนกันแต่ว่ารอบนี้มาเป็นสีฟ้านะคะ เป็นสีฟ้าตัวนี้แบบเดียวกันนะคะ ไม่พูดแบบและจะได้ไม่เสียเวลาน้องจะเป็นงานคอปกบัวซ้อน2ชั้นนะคะใดๆคือมีเหมือนกันเลยมีผีเสื้อที่ปกแบบนี้เหมือนกันผ่าติดกระดุมด้านหน้านะคะได้ลูกไม้ส่วนของตรงช่วงหน้าอกแล้วก็ตรงช่วงแขนเหมือนกันลายเดียวกันเลยนะคะแบบนี้แต่ว่าลายปักสีฟ้าจะได้เป็นลายนี้ค่ะก็ได้เป็นลายเกวียนดอกไม้นะคะเกวียนดอกไม้นะคะนี่เป็นเกวียนดอกไม้แล้วก็มีดอกไม้อยู่บนเกวียนแบบนี้นะคะลายปักนะคะแล้วก็ด้านบนซ้ายมือนะคะก็จะได้เป็นบูเก้ช่อดอกไม้นะคะมีโบให้แบบนี้นะคะอันนี้คือลายปักของด้านบนนะคะแบบนี้นะคะ สีฟ้าค่ะคุณแม่ค่ะ อันนี้ก็มีมาให้ครบไซส์เลย 38 40 42 44 และ 46 สีนี้ก็สวยเนาะ สีฟ้าถ้าใครได้การ์ดใดๆนะคะ การ์ดงานแต่งธีมสีฟ้าเนี่ยส้มว่าสีฟ้าอันนี้ก็ควรเก็บนะคะ ใส่ไปงานแต่งได้แล้วก็ใส่ไปแบบธุระแบบอื่นๆ โอกาสอื่นๆได้อีกด้วยนะคะ บางทีลูกไม้ฟ้าทั้งตัวเนี่ยอาจจะหายากเนาะ พวกงานแบบชุดออกงานสีฟ้าเลยอาจจะหายากนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยใส่ออกงานได้แล้วก็ยังสามารถใส่ทำงานได้ใส่ในโอกาสอื่นๆได้อีกด้วยนะคะ ค่อนข้างอเนกประสงค์นั่นเองนะคะ ตัวนี้สีฟ้าค่ะ และถามว่า match ยากไหม match กับน้ำตาลอ่อนยังได้เลยนะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะ สีไม่ได้เข้มเกินเนาะ เพราะฉะนั้น match กับด้านล่างได้ง่ายอยู่แล้วค่ะ อันนี้คือสีฟ้านะคะ สีฟ้ารอบนี้จะได้ลายปักเป็นลายนี้นะ อันนี้ด้านซ้ายมือนะคะ จะได้เป็นลายนี้ ด้านขวามือจะเห็นเป็นลายนี้นะคะ สีฟ้าค่ะ อย่าลืมเผื่อไซส์กันนะคะ รอบนี้นะคะ คอปกบัวซ้อน 2 ชั้นนะคะลินินแต่งลูกไม้มีมาให้ทั้งหมด 4 สีนะคะ สีเบจนะคะ สีเบจนะคะ ลายปักจะเป็นลายขวางนะคะ สีครีมลายปักเป็นลายต้นกุหลาบนะคะ สีชมพูลายปักเป็นลายช่อดอกไม้ แล้วก็สีฟ้าเป็นลายเกวียนบรรทุกดอกไม้แบบนี้นะคะ สวยหวานทั้ง4สีเลย คุณแม่ลองพิจารณาเลือกดูนะคะว่าชอบสีไหนที่สุดนะคะ แล้วก็สั่งอย่าลืมเผื่อไซส์นะ อย่าลืมเผื่อไซส์ตัวเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมสั่งรหัสคลิปด้วยจะได้เข้าใจตรงกันว่าคลิปไหนรหัสสินค้าตัวนี้ 723 แล้วตามด้วยสีฟ้า สีชมพู สีเบจ หรือสีครีม และตามด้วยไซส์ที่ต้องการได้เลย 1,050 บาทค่ะ ช่องทางไงต่ออยู่ด้านบนขวามือนะคะ อันนี้ไม่ใช่การไลฟ์สดแต่เป็นการอัดคลิปวิดีโอ เป็นการอัดคลิปวิดีโอทิ้งไว้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่สามารถเลื่อนคลิปดูได้จนกว่าจะพอใจเลยว่าชอบรูปแบบไหนชอบสีไหนที่สุดนะคะ แล้วก็โทรมาสั่งได้มาสั่งได้เลยค่ะ หรือรอดูภาพนิ่งท้ายคลิปได้เลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ